ครับ สวัสดีครับ วันนี้เกษตรบ้านโต้งก็จะพามาดูในส่วนของแปลงปลูกกล้วยหอมทองที่ทำการปลูกไว้นะครับ นี่อันนี้ผมก็ปลูกไว้เป็นแถวเลยนะครับ สำหรับวันนี้ปัญหาที่จะพามาดูเลยก็คือปัญหาของต้นกล้วยโคนลอยนะครับ โคนลอยคือลักษณะเป็นอย่างไรนี่ มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ผมนี่ จะเห็นว่าบริเวณตรงนี้นะครับ มันจะเห็นเป็นเง่านะครับ ค่อนข้างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็จะมีรากนะครับ นี่ด้านบนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อาการแบบนี้เขาเรียกว่าลักษณะของโคนลอยนะครับ โคนลอยจะมีข้อเสียอย่างไรนะครับหนึ่งเลยนะครับลำต้นจะไม่แข็งแรงนะครับ มันจะค่อนข้างเอียงแล้วก็ล้มได้ง่ายนะครับ เนื่องจากว่าต้นเนี่ยมันจะอยู่สูงขึ้นมาจากดินนะครับทำให้ระบบรากเนี่ยมันยึดเกาะดินเนี่ยได้ไม่เต็มที่นะครับ ซึ่งมันจะทำให้การล้มเนี่ยค่อนข้างได้ง่ายนะครับ 2การหาอาหารจะได้ไม่เต็มที่นะครับ เนื่องจากว่าบริเวณด้านบนเนี่ยมันลอยนะครับ จะทำให้ รากด้านบนตรงนี้นะครับ มันไม่สัมผัสกับดินนะครับ มันอยู่ด้านบนนะครับทำให้มันดูดซึมแร่ธาตุแล้วก็น้ำต่างๆเนี่ยได้น้อยลงนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของตาหน่อนะครับ ที่มันแทงขึ้นมาใหม่นะครับ บริเวณด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะไม่สมบูรณ์นะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ด้านบนนะครับทำให้รากที่มันแตกขึ้นมาใหม่เนี่ย มันกว่าจะลงไปหากินน้ำหากินแร่ธาตุอาหารได้เนี่ย มันก็จะทำได้ช้านะครับ ดังนั้นเง่าที่มันโตขึ้นมาใหม่ก็จะขึ้น ค่อนข้างที่จะได้ช้านะครับ การแก้ไขเราต้องทำอย่างไรนะครับ นี่เดี๋ยวพามาดูเลยนะครับ ซึ่งผมได้ทำการขุดนะครับดินนะครับ บริเวณด้านข้างเนี่ยขึ้นมากบไว้แล้วนะครับหนึ่งต้นนะครับ เป็นต้นนี้เลยนะครับ นี่ ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหมครับนี่ การแก้ไขเลยก็คือเราต้องขุดนะครับดินนะครับ หรือนำดินจากตรงไหนก็ได้นะครับ มาทำการกลบบริเวณโคนแบบนี้นะครับ นี่ กลบลงไปแบบนี้เลยนะครับ นี่ ให้มิดเลยนะครับ ให้มองไม่เห็นรากเลยนะครับ นี่ อันนี้เขาเรียกว่าการกลบโคนนะครับ ข้อดีเลยก็คือนะครับ ดินนะครับจะไปกลบบริเวณรากแล้วก็บริเวณโคนนะครับ ซึ่งจะทำให้การยึดเกาะของดินนะครับ กับรากเนี่ยทำให้ได้แน่นแล้วก็แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ ต้นก็จะไม่ล้มง่ายนะครับ2เมื่อรากนะครับ มันสัมผัสกับในส่วนของดินนะครับ มันก็จะสามารถดูดซึมแร่ธาตุแล้วก็อาหารได้อย่างเต็มที่นะครับทำให้ต้นไม่มีปัญหานะครับ3ก็คือในเรื่องของหน่อที่แทงขึ้นมาใหม่นะครับ มันก็จะสามารถดูดกินในส่วนของสารอาหารแล้วก็น้ำได้เลยนะครับ เนื่องจากว่ามันมีดินเนี่ยไปอุ้มหรือว่าไปห่อหุ้มบริเวณเง่ามันแล้วนะครับ อันนี้เราต้องทำการตรวจสอบด้วยนะครับ ว่าจุดไหนเนี่ยมันมีปัญหานะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ ต้นกล้วยเมื่อปลูกไปหลาย ๆ เดือนนะครับ มันก็จะค่อยๆโตขึ้นนะครับทำให้มันดันเง่าขึ้นมาด้านบนนะครับทำให้รากบางทีมันมาอยู่ด้านบนนะครับ มันทำให้หาอาหารได้ไม่ดีนะครับ ดังนั้นเราต้องทำการกลบโคนนะครับ เพื่อเป็นการรักษาความชื้นนะครับ บริเวณโคนเง่าของต้นกล้วยต้นนั้นด้วยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในเรื่องของการกลบโคนอย่าให้โคนลอยครับ สวัสดีครับ